สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็มาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ อี พี ที่สิบหกแล้วนะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี สุดท้ายของเทอมหนึ่งนะคะ ที่เราจะเรียนนะคะ ซึ่ง อี พี สุดท้ายเนี่ยก็ต่อยอดมาจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญนั่นเองนะคะ อี พี ที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของสมองแล้วก็หัวใจไปแล้วนะคะ แล้วก็ใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายนะคะ ก็คือพวกตับนะคะ ปอดนะคะ ไต กระเพาะอาหาร ลำไส้นะคะอ่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ปอดกันเลยนะคะ นักเรียน ปอดเนี่ยเป็นอวัยวะที่ตั้งอยู่ภายในทรวงอกของเรานะคะ ทั้งสองข้างนั่นเอง มีลักษณะเนี่ยก็คือดังภาพนี้เลยนะคะ อ่า ดังภาพนี้เลยนะคะ มีหน้าที่ฟอกเลือดเสียนะคะ ให้เป็นเลือดดีนั่นเองนะคะ เพื่อให้หัวใจเนี่ยใช้สูบฉีดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนั่นเองนะคะ อ่า ใน อี พี ที่แล้วนะคะ เรื่องหัวใจเราเรียนไปแล้วเนาะ ว่าหัวใจของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่ห้องใช่ไหมคะ ก็คือห้องด้านบนขวา ด้านล่างขวานะคะ แล้วก็ห้องด้านบนซ้ายนะคะ แล้วก็ห้องด้านล่างซ้ายนะคะ การทำงานของหัวใจใช่ไหมคะ ก็คืออ่า ร่างกายเนี่ยจะส่งเลือดเสียนะคะ ผ่านหัวใจห้องบนนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ห้องขวาด้านล่างนะคะ แล้วก็ห้องขวาด้านล่างเนี่ยก็จะส่งไปฟอกที่ปอดนั่นเองนะคะ อ่า ก็คือที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือที่ปอดนะคะ พอปอดเนี่ยเขาฟอกเลือดเสียให้กลายเป็นเลือดดีแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะส่ง เลือดดีเนี่ยค่ะไป ให้หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ ห้องบนซ้ายเนี่ยก็จะส่งเลือดดีเนี่ยไปที่ห้อง ล่างซ้ายนะคะ พอห้องล่างซ้ายนะคะ เขาก็จะส่งไป สูบฉีดเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายนั่นเองนะคะ นักเรียน อ่ะ เรามาดูการดูแลรักษาปอดนะคะ นักเรียนเราจะมีวิธีการดูแลรักษาปอดได้ยังไงนะคะ หนึ่งนะคะ นักเรียนก็คือสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ อยู่ในบริเวณที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งนะคะ ถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ก็จะช่วยให้ปอดทำงานเป็นปกตินั่นเองนะคะสองนะคะ ไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองหรือควันพิษจากการจราจรนะคะ หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรม เพราะจะเป็นอันตรายต่อปอดนั่นเอง สามนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ปอดแข็งแรงนะคะ สี่นะคะ ไม่สูดดมสารเสพติดหรือสารอันตรายนะคะ อย่างเช่นพวกกาว แลกเกอร์นะคะ ควันบุหรี่นะคะ เพราะแปลว่าเพราะว่าเป็นการทำลายปอดแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนั่นเองนะคะ ห้านะคะ ใช้ผ้าปิดปากแล้วก็จมูกเมื่อไอหรือจาม เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคสู่ผู้อื่นนั่นเองนะคะ อ่าอย่างในภาพนี้นะคะก็จะเป็นการใช้หน้ากากอนามัยนะคะปิดจมูกเมื่อไอจามหรือว่าอยู่ในบริเวณที่มีควันพิษหรือฝุ่นละอองนั่นเองนะคะเพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูตับกันบ้างนะคะตับนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะอ่าภายในก็จะมีพวกเส้นเลือดนะคะต่างๆอยู่นะคะภายนอกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตับหมูอะค่ะนักเรียนเคยเห็นตับหมูไหมอ่าตับคนก็จะคล้ายๆแบบตับหมูเลยนะคะลักษณะภายนอกของตับเนาะรู้สึกว่าผิวมันจะค่อนข้างลื่นๆใช่ไหมคะอ่านั่นแหละค่ะเป็นแบบนั้นเลยเนาะ อ่ะตับนะคะนักเรียนเป็นอวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะอยู่ภายในช่องท้องนะคะ ค่อนไปทางด้านขวานะคะมีลักษณะดังภาพที่ครูให้ดูเมื่อกี้นะคะมีหน้าที่สร้างน้ำดีนะคะซึ่งมีความสำคัญสำหรับใช้ในกระบวนการย่อยอาหารนะคะตับยังช่วยขับหรือกำจัดสารพิษนะคะะเมื่อสะสมในร่างกายมากจนเกินไปนะคะแล้วก็จะเป็นแหล่งสะสมแร่ธาตุนะคะแล้วก็พวกวิตามินต่างๆนั่นเองนะคะ เรามาดูการดูแลรักษาตับกันบ้างนะคะนักเรียนก็คือหนึ่งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะสะอาดนะคะแล้วก็ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะสองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะสามนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนั่นเองนะคะ อ่ะสี่นะคะก็คือดื่มน้ำสะอาดไม่ดื่มน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังเพราะจะทำให้ตับทำงานหนักนะคะในการกำจัดสารพิษนั่นเองนะคะห้านะคะไม่ซื้อยารับประทานเองนะคะเพราะว่าสารเคมีในยาเนี่ยจะไปสะสมในตับของเรานั่นเองนะคะ ถ้าอย่างในภาพนี้นะคะการรับประทานอาหารที่ไม่มีสารพิษเจือปนนะคะก็จะทำให้ตับเราเนี่ยแข็งแรงนะคะนักเรียน อวัยวะต่อไปนะคะนักเรียนก็คือไตนั่นเองนะคะไตเนี่ยก็จะมีสองข้างนะคะอยู่ภายในช่องท้องของเรานะคะลักษณะภายนอกของไตนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะมีเส้นเลือดต่างๆอยู่ด้วยนะคะ ไตนะคะนักเรียนเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายพวกเม็ดถั่วนะคะอยู่ภายในช่องท้องด้านหลังนะคะโดยตั้งอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของกระดูกสันหลังนั่นเองฝั่งละหนึ่งข้างนะคะไตเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการกรองของเสียนะคะออกจากเลือดแล้วก็ขับออกมากับน้ำในรูปแบบของปัสสาวะนั่นเองนะคะ การดูแลรักษาไตนะคะนักเรียนน่ะก็คือหนึ่งนะคะดื่มน้ำสะอาดวันละประมาณ หกถึงแปด แก้วนะคะก็จะช่วยให้ไตเราเนี่ยทำงานได้ดีนะคะถ้าเราดื่มน้ำน้อยนะคะไตเราก็จะทำงานหนักนั่นเองนะคะ อ่ะสองนะคะไม่รับประทานอาหารรสจัดเกินไปเพราะจะทำให้ไตเราเนี่ยทำงานหนักแล้วก็เกิดภาวะไตวายได้นะคะสามไม่กั้นปัสสาวะเป็นเวลานานๆเพราะจะทำให้เกิดภาวะกรวยไตเนี่ยอักเสบแบบเฉียบพลันแล้วก็โรคอื่นๆก็จะตามมาด้วยนะคะ สี่นะคะก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอจะทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ปกตินั่นเองนะคะ อ่านี่นะคะอย่าดื่มฉันนะฉันเป็นอันตรายต่อร่างกายเธออ่าถ้าเราดื่มมากๆนะคะไตเราก็จะทำงานหนักนั่นเองนะคะน้ำอัดลมเนาะอ่าต่อไปนะคะเขาก็จะบอกว่าดื่มฉันสิจะทำให้เธอเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะน้ำเปล่านะคะยิ่งดื่มเยอะยิ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องในเรื่องของไตทำงานได้ดีนะคะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยเปล่งปลั่งได้นะคะผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นนะเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนักเรียน อ่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของกระเพาะอาหารบ้างนะคะกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องท้องนะคะมีลักษณะเป็นถุงกล้ามเนื้อมีความเหนียวแล้วก็ยืดหดได้นะคะมีหน้าที่บรรจุแล้วก็ย่อยอาหารให้เล็กลงนั่นเองนะคะ การดูแลกระเพาะอาหารนะคะก็คือ หนึ่ง เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะก่อนกลืนเพื่อช่วยลดภาระ การทำงานของกระเพาะอาหารนะคะสองนะคะรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะเพื่อป้องกันการเกิดโรคกระเพาะนั่นเองนะคะ สามนะคะไม่รับประทานอาหารรสจัดอาหารรสจัดจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรืออักเสบได้นะคะสี่ก็คือรับประทานอาหารให้พอดีไม่รับประทานจนอิ่มเกินไปนะคะเพราะว่ากระเพาะอาหารอาจจะทำงานหนักเกินไป ห้านะคะก็คือนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง หกนะคะก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะช่วยให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่ออกกำลังกายหลังรับประทานอาหารทันทีนะคะ อ่าต่อไปอวัยวะที่เจ็ดนะคะก็คือลำไส้นะคะลำไส้เนี่ยเราจะรวมทั้งลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเนี่ยก็จะขดอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะก็จะขดรอบๆลำไส้เล็กนะคะอ่าตามลูกศรที่ชี้เลยนะคะลำไส้เล็กตรงนี้อ่า ส่วนลำไส้ใหญ่นะคะก็จะ ล้อมรอบกับลำไส้เล็กนะคะเราไปดูกันเลยว่าลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่เนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะ ลำไส้นะคะนักเรียนก็จะมีลักษณะเป็นท่อยาวกลวงนะคะขดไปมาอยู่ภายในช่องท้องนะคะมีสองประเภทนะคะก็คือลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กเนี่ยมีหน้าที่ย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารให้ร่างกายนักเรียนรู้ไหมคะว่าลำไส้เล็กของเราเนี่ยมีความยาวประมาณ แปดถึงสิบ เมตรเลยนะคะนักเรียนโอ้โหตัวเล็กๆแบบนี้ลำไส้เรายาวมากเลยใช่ไหมคะอ่าต่อไปเรามาดูลำไส้ใหญ่กันบ้างนะคะลำไส้ใหญ่เนี่ยก็มีหน้าที่ดูดซึมน้ำแล้วก็สารอาหารนะคะจากพวกเส้นใยอาหารที่มาจากลำไส้เล็กแล้วก็ขับถ่ายกากอาหารออกมาเป็นอุจจาระผ่านทางทวารหนักนั่นเองนะคะซึ่งลำไส้ใหญ่เราเนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนั่นเองนะคะอ่าสั้นกว่าลำไส้เล็กใช่ไหมล่ะคะอ่า เรามาดูวิธีการดูแลรักษาลำไส้กันบ้างนะคะเราจะดูแลยังไงนะคะหนึ่งก็คือรับประทานพวกเนื้อปลานมไข่นะคะเพราะ เพราะเป็นอาหารที่สามารถย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายนั่นเองนะคะสองรับประทานอาหารที่มีเส้นใยอย่างเช่นพวกผักผลไม้เพราะมีเส้นใยอาหารมากนะคะช่วยในการขับสารพิษนั่นเองนะคะ สามนะคะก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะเพื่อให้ลำไส้เราเนี่ยย่อยแล้วก็ดูดซึมสารอาหารได้สะดวกนะคะสี่ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลานะคะเพื่อให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ไม่ทำให้กากอาหารเนี่ยตกค้างหรืออุดตันในลำไส้จนเกิดอาการท้องผูกนั่นเองนะคะ ห้านะคะดื่มน้ำสะอาดนะคะวันละประมาณ หกถึงแปด แก้วนะคะจะทำให้การลำเลียงสารอาหารภายในลำไส้เนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกทำให้ไม่เกิดอาการท้องผูกนั่นเองนะคะ หกนะคะก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ลำไส้เราเนี่ยเคลื่อนไหวแล้วก็ทำงานได้ดีนั่นเองนะคะอวัยวะภายในร่างกายเรานะคะนักเรียนก็จะมีลักษณะแล้วก็หน้าที่การทำงานเนี่ยที่แตกต่างกันแต่มีความสัมพันธ์กันนะคะเราจึงต้องดูแลแล้วก็รักษาให้ถูกวิธีนะคะเพื่อให้อวัยวะเนี่ยทุกส่วนนะคะทำงานได้ตามปกตินั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนคะก็ครูก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วไปเจอกันในเทอมสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ